ครูบาอาจารย์ต่างๆยังได้นำคุณสมบัติของนัยน์ตาพญายมมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ท้าวพญายมราชหรือพระยมในเทวตำนานยุคต้นก็คือท้าวจตุโลกบาลแห่งทิศทักษิณหรือท้าววิรุฬหกซึ่งเป็นองค์เดียวกันมีลักษณะใบหน้าดุดันพระวรกายสีแดงทรงเครื่องอย่างกษัตริย์พระหัตถ์ขวาถือบ่วงยมบาทหรือบ่วงบาทที่ใช้จับมัดวิญญาณพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้ายมทันทรงกระบือเป็นพาหนะมีอิทธิฤทธิ์มากทำหน้าที่พิพากษาและปกครองดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในนรกภูมิมีบริวารคือยมทูตหรือนายนิรยาบาลมีหน้าที่นำวิญญาณทั้งหลายไปยังสำนักพญายมและลงโทษแก่ดวงวิญญาณในนรกซึ่งบริวารท้าวพญายมราชที่คนไทยรู้จักดีมีด้วยกันสององค์ได้แก่พระการชัยศรีและเจ้าพ่อเจตคุปซึ่งมีรูปเคารพอยู่ที่ศาลหลักเมืองในกรุงเทพมหานครทำหน้าที่จดชื่อและจับวิญญาณชั่วร้ายที่จะมารบกวนบ้านเมืองท้าวพญายมราชเป็นเทวดาที่มีการกล่าวถึงในตำนานของทุกชาติพันธุ์ภาษาของทุกวัฒนธรรมทั่วโลกต่างกันเพียงการเรียกนามที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาษาเท่านั้นส่วนหน้าที่และอำนาจนั้นมีความคล้ายคลึงกันตำนานของจีนฝ่ายมหายานได้กล่าวว่าพญายมเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งตำนานท้าวพญายมราชนั้นมีการกล่าวถึงกำเนิดไว้หลากหลายอาจเป็นเพราะพญายมเป็นตำแหน่งเทวราชผู้ปกครองยมโลกมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามมติของเทวสภาหรือบารมีที่สั่งสมมาอย่างเหมาะสมทำให้ไปเกิดเป็นท้าวพญายมราชจากเทวตำนานในยุคต้นที่กล่าวถึงท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณคือพญายมนั้นด้วยในยุคต้นที่ยังไม่มีวิญญาณใดที่เหมาะสมท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณคือท้าววิรุฬหกทรงเป็นเทวกำเนิดจึงต้องรับภาระในตำแหน่งพญายมพญายมองค์ปัจจุบันในอดีตชาติก่อนที่ท่านจะได้รับสถาปนาเป็นท้าวพญายมราชนั้นท่านเป็นมนุษย์ในครั้งก่อนพุทธกาลในยุคที่มนุษย์อยู่กันเป็นชุมชนซึ่งยังไม่ใหญ่มากนักซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุมชนเป็นผู้มีวิชาความรู้เมื่อเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นท่านเป็นผู้นำปราบปรามแก้ไขและต้องตัดสินพิพากษาครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายในหมู่บ้านที่ท่านได้ดูแลอยู่ผู้กระทำด้วยเกรงกลัวความผิดเพราะโทษหนักถึงกับต้องประหารให้ตายตกตามกันท่านในฐานะผู้ปกครองดูแล เมื่อสอบสวนแล้วไม่มีผู้ยอมรับผิดจึงได้ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเสกแป้งฝุ่นแล้วซัดออกไปก็จะปรากฏรอยเท้าผู้กระทำผิดเมื่อตามรอยเท้านั้นไปปรากฏว่าผู้เป็นเจ้าของรอยเท้านั้นก็คือพ่อบังเกิดเกล้าของท่านเองท่านมีความเสียใจเป็นอย่างมากไม่รู้จะทำอย่างไรท่านพิจารณาด้วยใจอันเป็นธรรมอย่างที่สุดจึงได้ตัดสินให้ประหารพ่อของตนเองแล้วก็ออกจากหมู่บ้านเร่ร่อนไปจนท่านเสียชีวิตเพียงลำพังเป็นการแสดงให้เห็นว่าท่านมีความเที่ยงธรรมอย่างหาที่เปรียบมิได้เมื่อท่านได้เสียชีวิตลงดวงวิญญาณของท่านเป็นที่ยกย่องในความเที่ยงธรรมเทวดาทั้งหลายจึงแสดงฉันทามติสถาปนาท่านให้ดำรงตำแหน่งท้าวพญายมราชองค์พญายมราชจะมีผู้ช่วยสำคัญในการนำดวงวิญญาณของสัตว์โลกมาสู่แดนปรโลกหรือแดนยมโลกคือองค์เจ้าพ่อพระการชัยศรีมีเทวลักษณะเป็นเทพพยดาสี่กรกรหนึ่งถือดวงไฟหมายถึงดวงวิญญาณกรหนึ่งถือบ่วงบาศเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการใช้จับดวงวิญญาณทั้งปวงมีพาหนะเป็นนกเขาแมวพระองค์เป็นบริวารของพญายมราชทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณต่างๆบ้านไหนที่จะมีคนตายพระองค์จะทรงใช้นกแสกบ้างนกเขาแมวบ้างไปเกาะหลังคาบ้านร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้าหรือบรรดานิมิตดีร้ายให้ทราบหากผู้นั้นมีปัญญาจะได้รีบขวนขวายทำบุญก่อนจะหมดโอกาสในโลกนอกจากนี้องค์พญายมราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึกการกระทำทั้งความดีและความชั่วเรียกว่าสุวรรณและสุวารสุวรรณนั้นทำหน้าที่จดการกระทำความดีของผู้ที่กระทำความดีตั้งอยู่ในศีลและอยู่ในธรรมการจดนั้นท่านจะใส่สมุดทองคำส่วนสุวารทำหน้าที่จดการกระทำของคนชั่วประพฤติบาปไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมการจดก็จดใส่สมุดหนังหมาเป็นการฆ่าโทษเอาไว้ครูบาอาจารย์ที่ถอดจิตได้อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวว่าองค์พญายมราชนั้นปัจจุบันท่านมีภูมิธรรมชั้นพระอนาคามีซึ่งเป็นผู้ที่มีภูมิพรหมดำรงตำแหน่งการพิพากษาตัดสินดวงวิญญาณในแดนยมโลกอย่างยุติธรรมประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพระองค์จะไต่ถามด้วยความเมตตาว่าระลึกถึงบุญอันใดได้บ้างหากดวงวิญญาณนั้นระลึกได้แม้สักอย่างท่านจะอนุโมทนาและให้ไปรับส่วนบุญนั้นๆหากดวงวิญญาณนั้นไม่อาจระลึกถึงคุณงามความดีได้ท่านก็ทรงจิตไว้เป็นอุเบกขาว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกท่านก็จัดส่งไปลงโทษตามควรแก่ฐานานุโทษของสัตว์นั้นๆในด้านของไสยศาสตร์นั้นพญายมราชนับเป็นเทวราชาพระองค์หนึ่งที่มีเทพอาวุธอันทรงอานุภาพเปรียบได้กับอาวุธปรมาณู ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงสุดเป็นที่เกรงกลัวของทั้งสามภพในตำราทางไสยศาสตร์เทพอาวุธอันทรงอานุภาพมีทั้งหมดด้วยกันห้าอย่างคือตีศูนย์หรือวชิราวุธของพระอินทร์กระบองหรือคทาของท้าวเวสสุวรรณผ้าโพกศีรษะของอารวกยักษ์จักรเพชรของพระนารายณ์และสุดท้ายนัยน์ตาแห่งท้าวพญายมราชอาวุธทั้งห้านี้ถือเป็นของที่มีอานุภาพสามารถทำลายล้างสารพัดสรรพสิ่งได้ ให้เป็นจุนในพริบตาเป็นที่เกรงกลัวของพวกวิญญาณภูตผีปีศาจโดยเฉพาะนัยน์ตาพญายมคนไทยมักพูดว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจแต่ดวงตาของพญายมนั้นหากได้จ้องมองสิ่งใด สิ่งนั้นจะมอดไหม้เป็นจุน ดังในคัมภีร์อรรถกถาได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระยายมพิโรธแล้วสักว่ามองดูด้วยนายนาวุธกุมภัณฑ์หลายพันก็จะลุกเป็นไฟพินาศดุจหญ้าและใบไม้บนกระเบื้องร้อนและบรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆยังได้นำคุณสมบัติของนัยน์ตาพญายมมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ในรูปแบบต่างๆเช่นเหรียญแหวนและผ้ายัน ด้านการบูชานับถือพญายมราชนั้นมีความเชื่อกันว่าภูตผีปีศาจไม่กล้าระรานผู้นั้นจะมีตบะบารมีที่น่าเกรงขามใครคิดร้ายด้วยทุจริตมิชอบอิจฉาตาร้อนจะแพ้ภัยด้วยตัวเขาเองนอกจากนี้หากหมั่นบูชาพระองค์ท่านเสมอๆก็จะห่างไกลจากความป่วยไข้ มีอายุยืนนานการบูชาและพระคาถานั้นผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย